แต่ในหนึ่งประมาณเป็น100ไร่เนี่ยส่วนนี้30กว่าไร่ที่มีปัญหาอย่างนี้ปัญหาเนี้ย ที่หนูเข้ามาที่ลูกเข้ามาเนี่ยลูกเห็นไหมมันจะไม่เป็นลักษณะอย่างนี้ เป็นแปลงนี้ที่มันค่อนข้างจะรุนแรงสำหรับปีนี้แต่ปีที่แล้วมันก็พอจะมีนะ มันก็พอจะมีแต่เราแก้ไขกันนะพอวันนี้มัน คือเรามองว่ามันจะ ปีที่แล้วก็เป็นปีนี้ก็เป็นมันจะเดินหน้า ปัญหาตรงนี้ปัญหาก็หนึ่งโดยธรรมชาติเราแก้ไม่ได้น้ำท่วมทุกปี ปีละหนึ่งครั้งปีหนึ่งครั้ง ท่วมประมาณ1 เดือนแต่พอหลังจากน้ำท่วมไปสัก3-4-5 เดือนมันก็แล้งอีกติดแล้งขึ้นใหม่
พุนพินเนี่ยพื้นที่โดยส่วนใหญ่จะเป็นที่ที่ลุ่มต่ำนะน้ำท่วม บางเดือนนี่แกบอกว่าท่วมถึงหน้าอกเลยช่วงที่ผ่านมานี่ท่วมถึงหน้าอกเลยแล้วก็อยู่เป็นเดือนนะครับเพราะฉะนั้น แต่ว่าการเตรียมพื้นที่ทุกอย่างเนี่ยเขาขุดคูระบายแล้วก็มีร่องกว้างประมาณ 13-14 เมตรอะแล้วก็ปลูกระยะห่างก็เป็น10 เมตรคือการจัดการปลูกการเตรียมแปลงอะไรทุกอย่างได้ดีหมดนะครับผมเคยมาดูของคุณภูมิชัยครั้งหนึ่งเมื่อตอนที่แกปลูกใหม่ประมาณสัก2 ปีปาล์มเริ่มให้ผลผลิตตอนนั้นปาล์มของแกสวย นะครับก็มีปัญหาเรื่องหญ้าบ้างวัชพืชบ้างนิดหน่อยแต่เราก็แนะนำให้เขากำจัด จน วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็คือปาล์มแก10 ปีนะปาล์มแก10 ปี ทีนี้พอปาล์มมันโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นนะครับ ในเรื่องของระบบ รากเรื่องของดินเรื่องอะไรทุกอย่างมันก็เริ่มเปลี่ยนไปบ้าง ถ้าเท่าที่ดูน้ำในคูอะไรทุกอย่างในดินแถบนี้มันคือค่อนข้างที่จะเป็นดินเปรี้ยวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ดินเปรี้ยวเนี่ยก็ต้องปรับดินทุกอย่างจะต้องปรับให้มันเป็นกลางเพื่อที่จะได้ดูดซับธาตุอาหารขึ้นไปใช้ได้สะดวกนะครับเพราะฉะนั้นก็คือหลังจากที่แกห่างหายก็คือพวก แมกนีเซียมพวกโดโลไมต์แกก็ไม่ค่อยได้ใส่เพราะช่วงหลังก็ที่ผ่านมาก็ใช้เป็นปุ๋ยสูตรมาตลอดนะครับตั้งแต่ปี 63 64 เนี่ยเท่าที่เราดูปุ๋ยสูตรก็เช่นพวก13 13 21 อะไรพวกนี้แกก็ใช้อยู่ประมาณนี้ต้นหนึ่งก็บางทีใส่มากครั้งละมากเกินไปต้น3 กิโลก็มากเกินไปใช่ไหมฮะ ก็ เราก็แนะนำเรื่องปุ๋ย
ต้องปรับสูตรปุ๋ยครับ
ทีนี้ มี แนะนำเรื่องปุ๋ยเรื่องการใช้ปุ๋ยเมื่อกี้ผมก็ได้เขียน กำหนดปุ๋ยให้แกในปี65ปีนี้ครับ กำหนดให้ใช้โดโลไมต์ด้วยอะไรทุกอย่างกำหนดโอเคราคาปุ๋ยอาจจะเพิ่มหน่อยในปีนี้แต่ว่าก็จำเป็นเพราะว่าปาล์มอายุ10ปีเนี่ย กำลังให้ผลผลิตนะเท่าที่ดูโดยทั่วไปก็คือตอนนี้ปัญหาของแกก็คือใบล่างจะแห้งหน่อยนะบางพื้นที่เพราะว่าที่ผ่านมามันเจอกับสภาพน้ำท่วมไงใช่ไหมน้ำท่วมเป็นเมตรใบล่างแห้งทีนี้เราก็ดูว่าขาดธาตุอาหารบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าโดยสภาพทั่วไปแล้วคือเราดูว่าปาล์ม10 ปีเนี่ยความสูงมันน่า จะสูงกว่านี้นะครับ
น่าจะสูงกว่านี้
นี่ยังเพราะว่า
อ่า
ไนโตรเจนมันหายไปหมดเลย
อ๋อ
นะมันก็โตช้าหน่อย
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือโดยสภาพทั่วไปทีนี้ถามว่าเราจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นกว่านี้ได้มากน้อยขนาดไหนก็คือเราปรับปรุงได้ในระดับหนึ่ง
อืม
นะครับ จะไปให้มันสวยเหมือนกับสภาพโดยทั่วไปนี่คงทำลำบากเพราะว่าเราควบคุมธรรมชาติไม่ได้นะแต่น้ำในคูคลองก็ยังมีอยู่เนี่ยช่วงเนี้ย
อืม
ในขณะที่ของคนอื่นเขาแล้งมาเป็นเดือนแล้วแต่ของแกนี่ดินยังชื้นอยู่ ดินยังชื้นอยู่สามารถที่จะใส่ปุ๋ย ผมก็เลยแนะนำให้แกใส่โดโลไมต์ในรอบเดือนมกรานี้สักครั้งหนึ่งก่อน นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ตามด้วย ตัวแม่ปุ๋ยอย่างที่เราแนะนำไปแล้วก็เติมโบรอนเติมแมกนีเซียมลงไปช่วย อาจจะเพิ่มต้นทุนหน่อย นะครับแต่ว่าก็จำเป็นต้องทำเพราะว่ารอบต่อไปจะเป็นดอกตัวเมียเกือบทั้งหมดนะ มันเป็นดอกตัวเมีย